ชาช่า อัลเทอร์เมท หรือว่าสาวแคทเธอรีน อัลเทอร์เมทค่ะ เรียกได้ว่าปัจจุบันเธอนั้นเปลี่ยนไปมากๆเลยละค่ะสำหรับอดีตนางเอกลูกครึ่งไทยอังกฤษได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณาและถ่ายแบบให้กับหนังสือพิมพ์ของพจน์อานนท์ค่ะ หลังจากนั้นก็แสดงภาพยนตร์ในบทของนางเอกและแสดงสมทบในหลายเรื่องเช่น Goodbye Summer เออเหอ เทอมเดียว สติแตกสุดขั้วโลกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยังมีลับแลคนมหัศจรรย์ และ สิบแปด ฝนคนอันตราย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ รวมทั้งผลงานละครที่ทุกคนน่าจะรู้จักเธอกันอย่างดีก็คือเรื่องหัตถากรองพิภพและเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์นั่นเอง หากจะย้อนกลับไปนั้น เรียกได้ว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่โด่งดังมากๆกันเลยทีเดียว ในวันนี้เราเลยไม่พลาดค่ะจะพาทุกท่านนั้นมาชมภาพปัจจุบันของเธอ บอกได้เลยนะคะว่าเปลี่ยนไปมากๆเลยทีเดียวค่ะ จะสวยขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ